โอ้ยแสงอย่างสวย โอ้โห เฮ้ยวิวตรงนี้ดีเนาะ
สวยมาก
อยากกับแผ่นดินไหว
ตัวใหญ่จังอะลูก
โอ้ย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 
เอาไม่สนใจอะกินรอโรตี
มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
โอ้โห
จานละ50 บาท
อุ้ยอร่อย
อร่อยปะ
อื้อหือ
ดูดิ
ชีสเฮ้ยชีสเข้ามาว่ะ มาแล้วครับ
แล้ว แก้วคือแบบที่หิ้วคือน่ารักมากอะ
ว้าว
คือภูเขาซ้อนกันสวยมาก
ถึงแล้วครับหมู่บ้าน คีรีวงศ์ บ้านคีรีวงศ์นะโอ้โหยังสวย
นี่สะพานที่เขาฮิตถ่ายรูปกันอะ
เออโอ้โหเนี่ย
ว้าว
โอ้ยสวยอะ
แล้วเราไปเลี้ยวไหนเนี่ยซ้ายเหรอ
ไม่รู้ ซ้ายก็ได้ เฮ้ยสวยสวย อืม
แสงกำลังดีเลย
นู่น
จอน
โคตรสวยเลย
ลงมาก่อนเนาะ
นู่นนู่นนู่น ตัวไปก่อน
เนี่ยของกินก็เพียบเลยนะ
เออ ของกินข้างทางเพียบเลยนะ ขวาไป
เฮ้ย ชัวร์เหรออ้วน
เออไปได้ เออ
น่ากลัว โอ้ยอยากเล่นน้ำ
น้ำเขาใส่ดีเนาะ ดูธรรมชาติดีนะ
นิ่งจริง ธรรมชาติดิ
เออ
ทำไมเขามองหน้ากัน อยากเล่นน้
นี่ครับคนเขาก็มาเล่นกันอยู่ตรงนี้เพียบเลย แก๊งรถป๊อป
ำซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับผม ห้ามจอดรถบนสะพานครับผม
อ่ะฮะ ไหน
โอ้ยแสงอย่างสวย ขวาขวาหนูฝั่งขวา เนี่ยขวามือนี่เลย ขวาเลยครับขวาเลยครับ
นี่นะ
ครับผม นี่ตรงนี้วิวสวยดีเนาะ
เหมือนเมืองคองเลยอ่ะ
<laughs>
จริง
เออ
เหมือนเมืองคองเลย
ไปเราไปดูข้างล่างกัน
สวยจัง
ต้องโดนรถตีซะหน่อยละ
มีปลาด้วยเหรอ
เออ เฮ้ยวิวเขาสวยดีอ่ะ
เอ้ยได้อยู่นะว่าเหมือนเมืองคองนะ
เออ
แต่ว่าเจริญกว่า สวย
เฮ้ยสวยอ่ะ ไม่นึกว่าจะสวยขนาดนี้นะเนี่ย
ใช่ สวย เหมือนน้ำมันน้อยเนาะ
เออ อ่ะ โอ้โห เฮ้ยวิวตรงนี้ดีเนาะ
สวยมาก
โอ้โห
ช่วงนี้น้ำน้อยไปหน่อย
เฮ้ยนานๆจะมาด้วยกันทีนะ
มานานๆเลยมาด้วยกันทีมาด้วยกันตลอด
อ๋อเหรอ <laughs> ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะตรงนี้นะ เออ บรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆตอนนี้ประมาณสัก5 โมงแล้วเนาะ5:30ได้นะครับ ตรงนี้ เราก็ดูที่พักไว้อยู่ ราคา1,000เหมือนกัน แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมดูไว้ตรงนู้นอะแถวๆนู้น เฮ้ยหนู เนี่ย เขามีให้อาหารปลาตรงนี้10 บาท
โอ้ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
นี่
นี่
ไหน
โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะ
อุ้ย นี่ครับท่านผู้ชม
ใส่นี่ไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวร่วง
<laughs> แสงใกล้จะหมดแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ หมู่บ้านคีรีวงศ์เนาะ ตัวใหญ่อ่ะ
อยากกินยำแหนมคุก เอายำแหนมคุกค่ะ
ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้เดินผ่านแล้วอยาก
อ๋อ อันนี้เราเดินมาจากไอ้ สะพานคีรีวงศ์ตรงนู้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวว่าจะเดินมาเล่นสะพานแขวนตรงนี้ แล้วเขาก็มาผ่านตรงนี้
เดี๋ยวสแกนจ่าย
เหมือนเป็นตลาดนัดเล็กๆนะ
ของกินง่ายๆ
เขาขายของทั่วไปนะ
ยังไม่ทันไปไหนเลย
เธอจะกิ นทุกร้านไม่ได้นะ
แต่โรตีต้องกินนะ กินรอโรตี ข้าวเขาใส่แบบ ขมิ้นอ่ะ
ไม่ใช่ข้าวธรรมดานะ
อืม
บรรยากาศดีนะไม่ร้อนมาก
อืม
ตอนนี้
ซื้อน้ำดีกว่า น้ำเป็นแก้วเอาปะ
ได้
เอาอะไร
เป็นไงชาใต้
เข้มข้น
เข้มข้นป่ะ สะพาน โอ้ น้ำน่าเล่นมากเลยหนู
ใช่ เมื่อกี้ก็คือเดินมาอยากเล่นน้ำนะเนี่ย อยากเล่นน้ำ เดินบนสะพาน
เออ อื้อหือ สวยเลย
เดินเบาๆมีคนอื่น
<laughs> ตอนคืนเขาน่าจะเปิดไฟนะเนี่ย
อืม
อื้อหือ
โหหยุดเดินก่อน
อื้อหือ สวยเลย เป็นไงหมู่บ้านคีรีวงศ์
ต้องมาตอนที่แบบ เริ่มมีฝนหน่อยๆยิ่งมุมเนี้ยยิ่งสวย
สวยดี เออ
ตอนเช้าน่าจะสวยนะ
ตอนเช้าน่าจะมีหมอกนะแถวนี้ หมู่บ้านคีรีวงศ์ก็ห่างจาก ตัวเมือง นคร
30 กิโล
ประมาณนั้น30 กิโล
30 กิโล
ก็ไม่ไกลมาก
ใช่
เออ
ก็คือแวะมาเนาะแบบเป็นมีโอกาสเพราะว่าเราต้องมา ตัวเมืองนครอยู่แล้วก็แวะเข้ามาหมู่บ้านเขียวน้อง คือตัวเขย่าเลยแค่หมาวิ่งมาดูดิ
หมาเดินยังสั่นเลยครับ
ดูดิ
โอ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อยากกับแผ่นดินไหว
ตัวใหญ่จังอะลูก
โอ้ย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 
เอาไม่สนใจอะไรเลย
โอ้ยอยากกับแผ่นดินไหว
ดูดิดูอุ้ย ตัวเขย่า เอาแกล้งมันบ้างอ้วนแกล้งมันบ้างอ้วน
โอ้เดี๋ยวพาสดเดี๋ยวพาตะลุม เออแค่น้องหมาเดินนี่ก็เขย่ามากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอตัดสินใจก่อนนะครับว่าจะนอนที่หมู่บ้านหรือเปล่าหรือว่า จะเข้าไปนอนที่ตัวเมืองนครนะ
ไม่รู้ตอนเย็นจะโผล่ที่ไหน
เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน เราจะไปไหนต่อครับ
เข้าตัวเมือง
เข้าตัวเมือง
เข้าตัวเมืองค่ะ หาของกิน
นอนวันนี้เราไปนอนในตัวเมืองดีกว่านะ
วันนี้ไม่นอนแต่เมืองตัวเมืองค่ะ
เพราะว่าอะไรเราถึงไม่นอนที่คีรีวงศ์ครับ
คีรีวงศ์คืออยากนอนนะแต่อยากให้มันเป็นช่วงที่มัน สวยกว่านี้อยากให้มันมีฝนด้วย
อื
มีน้ำเยอะแล้วก็คืออยากนอนโรงแรมที่แบบเป็น
ม
ริมทานอะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้จองแล้วก็เย็นมากแล้วด้วย เรามาเย็นถึงเย็นมากอะไรเงี้ยโอกาสหน้าอาจจะเป็นทริปมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าเรามีธุระที่ตัวเมืองก็เลยไปนอนตัวเมืองดีกว่า
อืม อ่า
ไปดูบรรยากาศกลางคืนที่ตัวเมืองกัน
โอเค เข้าเมืองอีก30 กิโลโดยประมาณ30 นาทีนะครับผม โอเคไปครับ ตอนนี้คุณชัชนกพามากินร้านอะไรครับผม
โรตี บังบ่าวปางนคร อยู่ดีๆเข้านครแล้วเสียงก็เปลี่ยนไปเลย งงมาก
<laughs> พอเปลี่ยนตามพื้นที่ที่เราเข้าไปเนาะ
ใช่ เข้านครมาแล้วเสียงเปลี่ยนไปเลย
เป็นไงบ้างครับร้านนี้ เฮ้ยถูกอ่ะ
ราคาดีมาก
ข้าวมันแกง เนี่ย30 บาท40 บาท โอ้โห แล้วอาหารเขาเยอะด้วยนะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
โอ้โห ของเจนกสั่งอะไรไป
ข้าวหมกไก่ธรรมดาค่ะ 50บาท
ข้าวหมกไก่50 บาท
เป็นข้าว
ข้าวหมกเนื้อบวกเอ้ยข้าวแกงแกงไก่บวกแกงเนื้อ
แกงกุ้ง
เออแกงกุ้ง
แกงกุ้งเพิ่มอีกจานไหมอร่อยอยู่นะ เนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวสั่งเพิ่มขอบคุณครับ คือถ้าใครกินแบบนี้ก็คือ30 บาทก็คืออิ่มเลยนะ
ใช่เนี่ย30 บาทเองอันนี้เป็นแบบราดไม่เคยเห็นเนาะเขาทำราดมาให้เลยแต่จานละ50
เออ
บาท
อุ้ยอร่อย
อร่อยปะ มีพริกกับอันนี้ด้วย
ไปบึ้ม
อืม
เด็ดนะ อร่อยนะ
หอมถั่ว
เออน้ำจิ้มเขาดีนะ
อืม
โอ้โห ยังไม่จบนะครับผม อันนี้โรตีอะไร
โรตีข้าวโพดชีส
โรตี อื้อหือ
อืม
โอ้โห ร้อนเหรอ
อ๋อ
<laughs> ชีสดี
หนึบ
อ๋อบางบ่าว สาขาอะไรนะ
ปากนคร
ปากนคร
อะไร
ปิดคลิปแล้วพอแล้ว อ่ะ
อิ่มแล้วค่ะ
อิ่มแล้ววันนี้
วันนี้ก็เข้าพักผ่อน
พาพักผ่อนแล้ว สวัสดีวันที่2ของการเดินทาง เรากินขนมจีนแม่ยายไปนะครับ ด้วยความที่ว่าหิวแล้วก็เลยไม่ได้ถือกล้องออกไปให้ดู
หิวจัดอ่ะ
เนี่ย
ขนมจีนแม่ยายนครศรี
ขนมจีนแม่ยาย เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูครับ นี่เป็นไงบ้างครับผม น่ากินไหมล่ะ
อิ่ม
เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปพระธาตุต่อเห็นหลายๆคนก็บอกไปไหว้พระธาตุ นี่ป่ะ
ไม่ไกลไม่ไกลห่างจากนี่3 กิโล
โอเคค่ะเดินทางกันต่อ โรงเรียนวัดเนี่ยเราทางเข้าอ๋อตรงนี้
อุ๊ยวันนี้ก็สวย วัดสะเรียง อุ้ยวัดสะเรียงประตูซุ้ม นี่ไงทางเข้าบ้านไปเลย เลย อยากกินมังคุดคัดอะต้องได้กินนะ ไม่เคยกินเลย
หลังจาก ไหว้พระธาตุตรงนี้เสร็จนะครับ ก็เดินเข้ามาข้างใน มาแปะทองข้างในคุณยาย เจอแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ไป
อิ่มบุญอิ่มใจแล้วค่ะสงบ
ยังบุญ ใจ
วันนี้คนน้อยนะ เพราะว่าเป็นวันธรรมดา
เออ
หลังจากไหว้พระธาตุนะคะ วัดอยู่ด้านนี้เนาะแล้วก็
หน้าวัดเลย
หน้าวัดค่ะ ชื่อร้านเออร์โก คอฟฟี่ สั่งเป็นคาราเมลแมคคิอาโต้
มาแล้วครับ
แล้ว แก้วคือแบบที่หิ้วคือน่ารักมากอ่ะ อันนี้เราไม่ได้กินที่ร้านนะ
เออ
เป็นแบบ take away กลับเนาะถ้า
อ่า
take away เขาก็จะแบบเสิร์ฟอีกแบบนะ น่ารักเหมือนกัน
เฮ้ย ตัวนี้สวยอ่ะ
ใช่
ดูดิดูเป็นชั้น
เขาก็เป็นลาย
ข้างบนอ่ะ
ตัวนี้เป็นคาราเมลแมคคิอาโต้
เออนี
นี่ค่ะ
่
แล้วก็ตัวนี้เป็นเตยหอมมะลิ
มาเลย
น้ำเตยหอมมะลิสดชื่น
เออ
ขอไปซื้อมังคุดคัดอีกหนึ่งไม้ แล้วก็จะปิดคลิป
<laughs> อยากสมบูรณ์นะ
สำหรับนครศรีธรรมราช
โอเค
ค่ะ
เราเจอเป้าหมายเขาแล้ว
ไม้เท่าไหร่คะ 40ค่ะ ไม้ละ40
ไม้หนึ่ง
ชิมมังคุดคัด หนึ่งไม้ คืนนี้มันเคี้ยวเม็ดได้ด้วยอ่ะ
อื
เขาว่าให้เคี้ยวเม็ดไปเลย
ม
อืม ไม่ได้หวาน กรอบ โอเคไปแล้วค่ะ
อ่า
บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะทุกคน
ครับ หาดใหญ่หาดใหญ่หาของกินหาดใหญ่
หาของกินหาดใหญ่กันดีกว่า
โอเคครับ